นะครับจากมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ส่วนสูง 166 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก 56 กิโลกรัม ส่วนสัตว์ 32 24 38 ค่ะ เห็นเขาคนผู้ชมข้างล่างก็กำลังถกเถียงกัน ว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยได้15,000จริงไหม <laughs> จริงค่ะจริงค่ะ15,000จริงค่ะ พร้อมด้วยมงกุฎเพชรและสายสะพายด้วยค่ะ
พระในบ้านลูกได้กราบสุดซาบซึ้ง พรหมในเรือนลูกได้พึ่งจึงสุขสี เย็นชีวา ชื่นชีวัน หวานชีวี นำปีนี้ลูกมามหาสวัสดิ์กราบนมัสการพระพุทธ พระวันดี คณะกรรมการและพ่อแม่พี่น้องชาวมหาสวัสดิ์ทุกท่าน ดิฉันนางสาวกนกอรจันกวีกูล อายุ 23 ปี หมายเลข 15 กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศรีประทุม คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการธุรกิจการบินและการตลาดดิจิทัล ดิฉันรักและศรัทธาในวัฒนธรรมอันล้ำค่า งดงามตาพาเพลินจิต และดิฉันต้องการจะสานต่อประเพณีอันงดงามนี้ค่ะ อย่างไรก็ตาม ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวศาลายา เป็นกำลังใจให้สาวไทยเชื้อสายจีน หน้าหมวยแต่จริงใจคนนี้ด้วยนะคะ 泰国土地上有盐，不会学习的东西，这绝对是对如是美好传统的爱和信仰。ดิฉันเชื่อค่ะ ประเพณีจะงดงามแบบนี้ตลอดไป เพราะความรักความเมตตาของทุกคนค่ะศศิธรแจ่มฟ้า นบนภาเฉิดฉาย โชติช่วงพันนารายณ์ส่องประกายพายแพรวตา 15 ค่ำเดือน 12 น้ำปริ่มนองคลองมัจฉา น้อมนบแม่คงคา ทั่วธารา ลอยกระทง ขอบคุณค่ะ
โอ้โหนะฮะมาทั้งภาษาจีนนะฮะมาทั้งบทกวีไทยด้วย
โอ้โห สุดยอด เนี่ย